เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เออผมไปเดินห้างอะนะ เออผมเจอ นี่เสื้อของ UNIQLO นะครับ เขาไป co กับ อืม นารูโตะนะอนิเมะนะครับ ผมเห็นพอดีเลยนะ ก็เป็นภาคนารูโตะ ตอนโตนะครับ อืม สวยนะ ราคาไม่แพงนะครับ เนี่ยห้าร้อยเก้าสิบบาทเอง นะ เป็นผ้าฝ้ายด้วยนะเนี่ย แต่ made in China นะครับ UNIQLO นะ นี่ตัวนี้ ด้านหน้านะ เออ เป็นด้านหน้า ก็ด้านหน้าไม่มีลายอะไรครับ ประมาณนี้เลย อยู่ตรงกลางนะ ตรงกลาง ตัวนี้จะเป็นปักนะ ปักได้ เห็นไหม เห็นไหม แต่ตัวนี้จะเป็นสกรีนสีสีดำ นะ ด้านหน้ามีแค่นี้เลยครับ ตัว โลโก้เขาก็จะเป็น UNIQLO Made in China L นะ แล้วก็นารูโตะ นะ เห็นปะ โอ้ เห็นไหมสวย สีขาว ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะ ด้านหลังเนี่ย โอ้ ผมชอบลายมันไง โดนเลย นะ เห็นไหม เป็นจิ้งจอกเก้าหางคุรามะนะครับ แล้วก็มีผนึกนะครับ ผนึกของ มินาโตะนะ ผมจำชื่อผนึกไม่ได้ว่ะ ใคร ใครจำได้บอกหน่อยนะครับ ผนึกอะไรผมจำไม่ได้ กุญแจผนึกอะไรสักอย่างอะที่ว่า เอ่อจิระยะเอา เอาจักระแล้วก็ไปบิดอะ ผมจำไม่ได้ละ ไม่ได้ดูนานนะครับ ดูแบบจบแล้วก็เลิกไปนานเลย โบรูโตะก็รอให้มันมีตอนเยอะค่อยดู <laughs> นี่เขาก็จะบอก ปึ๊บ นะ สวยครับ เนี่ยผมชอบ คือในเรื่องอะผมชอบคุรามะนะ เออ มันก็เป็นตัว ตัว ตัวเด่นนั่นแหละ เออ แต่ผม ผมชอบไง จิ้งจอกเก้าหาง เออ ดูเท่ดี คือชอบไม่ชอบเอามาตั้งเป็นชื่อรถอะ <laughs> เออ คุรามะนะครับ อืม สวยเลย นะ ใครสนใจก็ไปซื้อดูนะครับ สะสมได้ มันมี เอ่อ ลาย กลุ่มซากาซึกิ อา อาคาซึกิ อะไรสักอย่างอ่ะ กลุ่มแสงอุสา เออ ผมจำ ผมเรียกไม่ถูกว่ะ เออ กลุ่มแสงอุสา นะ ยืนครบเลย อันนั้นก็สวย แต่มันเป็นสีแดง นะ มันไม่ได้แดงจัด มันเป็นแดงแบบแดงเลือดอ่ะ เออ แดง แดงเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ย ออกแนวอย่างนั้นนะ แดงหม่นๆหน่อยอ่ะ นะครับ จริงๆผมก็ชอบเป็นสีนะ แต่ช่วงหลังเนี่ยชอบใส่สีขาวมากเลย เออ แล้วตัวนี้มันเป็นลายข้างหลังพอดีไง เออ เปลี่ยน เปลี่ยนแนวมั่งเป็นลายข้างหลัง สวยดีนะครับ เนี่ย ใครชอบก็ลองดูนะ ของแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็ คุณภาพดีนะ ดีกว่าไปซื้อเสื้อบางตัวที่แบบ อะไรก็ไม่รู้อะตาม กลุ่ม กลุ่มรถกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวแพงๆแม่งผ้าแม่งไม่ดีด้วย นะ นี่ผ้าฝ้ายใส่สบายนะครับ ลองดูลองดู UNIQLO จริงใส่สบายนะ ราคาไม่แพง เจ้าของก็น่าจะรวยสุดในญี่ปุ่นแล้วมั้ง <laughs> ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหสวย ถูกใจผม นะ เดี๋ยวรอดูเขาจะมีอนิเมะอะไรอีก ผมผมชอบอยู่ประมาณ สี่ห้า เรื่องนะครับอนิเมะ ถ้ามาก็ต้องจัด ยังไงก็ต้องจัดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอามาอวดนะครับ ใครชอบก็ลองดู ผมว่าต้องมีคนชอบเหมือนกันนะ <laughs> ผมสาย พวกอนิเมะนะ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับอ๋อลืมลืมลืม นี่ป้ายแท็กข้างใน นะแบบนี้ ให้ดูฝั่งนี้ก่อน ลืมเลย ลืมให้ดู นะ อันนี้ผลิตจีนนะครับ มีรอยตัดด้วย ใครรำคาญก็ตัดออกได้นี่ฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนารูโตะชัดเจน อืม โอเค เป็นภาษาไทยด้วยนะ ววิธีดูแลเสื้อ ประมาณนี้ นะครับ ไปละ สวยนะ